สวัสดีครับ วันนี้มาดูแบบฝึกจากหนังสือ Combinatorics นะครับ ซึ่งโจทย์ข้อนี้จะเป็นแบบฝึก หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อที่สามนะครับ โดยโจทย์บอกว่านายก ข และคต้องการขึ้นลิฟต์ทั้งหมดสามตัว มีวิธีที่นายกและนายข ขึ้นด้วยกัน แต่นายคขึ้นคนเดียวนะครับ โดยโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะใช้หลักการคูณนะครับ เรามาดูก่อนนะครับ มีลิฟต์สามตัว อันนี้แทนด้วย ลิฟต์นะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามนะครับ โดยเรา โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมัดรวมนะครับ มัดรวม นาย ก และขนะครับ เป็น หนึ่งคน แสดงว่า นายกและก็นายขนะครับ เลือกขึ้นลิฟต์นะครับ ได้สามวิธีนะครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นลิฟต์หนึ่ง ลิฟต์สอง หรือว่าลิฟต์สามนะครับ นาย ก ขนะครับ เลือกขึ้นลิฟต์ ได้สามวิธี และ และนายคนะครับ แสดงว่าถ้าขึ้นไปแล้วหนึ่งตัว แสดงว่านายกก็เลือกที่จะขึ้นลิฟต์ที่เหลือก็คือได้สองตัว นาย ค เลือกขึ้นลิฟต์ ได้ สองวิธีนะครับ ดังนั้น มีวิธีทั้งหมดนะครับ สามคูณสองเท่ากับหกวิธีนะครับ